ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ MyTimeAtPortia ภาคนี้ก็เป็นภาคที่ 3 แล้ว จากที่แล้วเราคุยกับหัวหน้าศูนย์วิจัยใช่ไหมครับ ที่เขา บอกรายละเอียดเกี่ยวกับ disc ที่เป็นเก็บข้อมูลเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ทำให้ Abaddon Ruin เกิดขึ้น คือทำให้โลกข้างใต้มันล่มสลายทำให้เกิด Abaddon Ruin ก็ภาคนี้คือจะต้องไปคุยกับ คนที่อยู่ที่โบสถ์มั้งครับ แล้วก็อาจจะมีภารกิจอะไร บางอย่างเพิ่มขึ้นมา ครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุย
มาทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บรวบรวม copper tin แต่ยังไม่พอนะครับ เราต้อง เอา tin อีก15 copper อีกเท่าไหร่นะ Tin 15 copper 60แล้วก็ stone 96ตอนนี้ copper เรา โอ้โห เราได้ copper แค่ครึ่งเดียว ไปขุดเหมืองต่อ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไป ruin นั้นต้องมาอ่าน จดหมายประจำวันก่อนนะครับ เครียดอ่านว่าทำไมไม่เยอะขนาดนี้ ในช่วงสุดสัปดาห์พวกเราต้องการ บุคลากรที่มีความสามารถที่จะตรวจสอบผลิตภัณฑ์เหล่านี้ เพื่อที่จะร่วมงานกับพวกเรา โดยที่ไม่ต้องโพสต์คอมมิชชั่นปกติในช่วงสุดสัปดาห์ และไม่ ต้องส่งค่าคอมมิชชั่น แปลมันแปลกๆ มาฉบับต่อไป ฉันแค่อยากจะบอกคุณว่า Civil Group of Portia สามารถที่จะ รับค่าคอมมิชชั่นจากคุณในการรวบรวมวัตถุดิบจาก Hazardous Ruin ได้ คุณสามารถที่จะโพสต์ คอมมิชชั่นได้เลยนะ แล้วก็ Commission Board of Civil Group Builder ทางตอนเหนือของเมือง มีแนวทางบางอย่าง บนกระดานที่คุณควรอ่านก่อนที่จะโพสต์ด้วยล่ะ นี่คือทั้งหมดจากออโล มาฉบับต่อไปจากโคลี่ มาดูกันว่า โคลี่ เป็น quest อย่างนั้นนะ quest เขาว่ายังไงนะ เฮ้ยสวัสดี builder คนใหม่ ฉันมี คอมมิชชั่นสำหรับนายด้วยแหละ มันจะช่วยให้นายปรับตัวได้หรือเปล่า นายคิดว่าไงล่ะ คือฉันต้องการ ใบมีดโกนทองแดงอ่ะ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ของฉัน ฉันคาดหวังว่า ผู้ชายอย่างนายจะต้องทำออกมาได้ดีใช่ไหมล่ะ แล้วก็นอกจากนี้ ถ้านายยัง ไม่รู้ว่าจะทำใบมีดโกนออกมายังไงนะ คือนายจะต้องมี grinder เพื่อที่จะสร้างใบ มีดออกมาก่อน นี่แหละคือทั้งหมดที่ฉันรู้เกี่ยวกับการสร้างมัน โอเค โอเค มา ฉันยอมรับก็ได้ มันไม่ยอมรับไม่ได้อ๋อ ต้องได้ มันมีวิธีเดียวคือยอมรับ มา จดหมาย from เพทา เพทา เพทาคือคนที่เราจะต้องไปหาไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม Mystery is ลีอ๋อ ไม่ใช่ เพทาคือคนเมื่อวานนี่ เรายังไม่ได้คุยกับลี มา เพทาว่ายังไงบ้าง ฉันมักจะมองหาสิ่งต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยหรือศูนย์วิจัยเลย แต่สิ่งเหล่านั้นมันยังคงบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกยุคเก่าอ่ะ ถ้าคุณพบบางสิ่งบางอย่างที่ มีเรื่องราว หรือว่าดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราว โปรดนำมันมาให้กับฉันนะ ขอบคุณ โอเค เพท่า หมดแล้ว 4 ฉบับ มา ต่อไปเราก็ไป หรือว่าเราไป quest ก่อนดีวะ ก่อนที่ไป rune มาพอดีเลย มา ลี
Good day, Builder.
อรุณสวัสดิ์ builder โอ้ ที่รัก นี่มันคือ Data Disk นี่นา
You know what this is?
คุณรู้จักมันด้วยเหรอครับ
Of course, this is what the
แน่นอน สิ่งพวกนี้มันคือสิ่งที่คนยุคโบราณใช้ เก็บข้อมูลเทคโนโลยีของพวกเขาในยุคของ corruption และมันอันตรายมากๆเลยนะ เพราะว่าสิ่งเล็กๆพวกนี้ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับอาร์มาเกดดอน
It can't be that bad, right?
มันคงไม่ได้แย่ขนาดนั้นมั้งครับ
<laughs> You're
คุณคิดว่ายังไงล่ะ 18 หรือ 19 The Age of Darkness มันก็เป็นแค่นิยายสำหรับคุณใช่ไหมล่ะ จริงไหม แต่ สำหรับตอนที่ฉันยังเด็กอ่ะ คุณย่าทวดของฉันเล่าถึงเรื่องราวของเธอที่เกี่ยวกับเวลาที่เธออาศัยอยู่ข้างใต้ตรงนั้นนะ ว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ ข้างใต้ปรักหักพังตรงนั้นน่ะ แต่ละวันอาหารก็ขาดแคลนและทุกคนต่างต่อสู้เพื่อที่จะมีชีวิตรอดเป็นแบบพื้นฐานเลย แล้วก็ประชาชนทุกคนน่ะแค่มีชีวิตอยู่ถึงแค่ 30 ก็ถือว่าแก่แล้วแหละ และ สิ่งที่อยู่ในนั้นก็มืดสนิทอยู่ตลอดเวลา และมันก็ยังคงมืดสนิทอยู่ตลอดเวลาเลยข้างใต้นั้นน่ะ
Imagine that, because that
ลองจินตนาการดูสิ ว่าจุดจบของโลกข้างใต้ตรงนั้นน่ะ สถานการณ์นั้นน่ะมันถูกสร้างขึ้นจากเทคโนโลยีแห่งความมืด แบบเดียวกับที่เก็บไว้ในดิสขนาดเล็กนี้เลยนะ
And Anyhow, I'm not trying to scare
อย่างไรก็ตาม ฉันไม่ได้จะทำให้คุณกลัวหรอกนะ แต่มันก็คือความจริงเกี่ยวกับธุรกิจของคุณน่ะว่าแบบเทคโนโลยีอันตรายพวกนั้นน่ะมันแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกและรอการที่จะถูกค้นพบขึ้นมา ยกตัวอย่างสถานที่ก็อย่างเช่นศูนย์วิจัยและเมืองอย่างเวกาไฟที่จะทำการปลุกภัยพิบัติให้กลับมาทำลายโลกอีกครั้งอ่ะ
So, it's a priority of the church.
ดังนั้นคริสตจักรจึงให้ความสำคัญกับการรวบรวมและทำลายข้อมูลต่างๆ และวัสดุอันตรายทั้งหมดด้วยความช่วยเหลือจากคนที่เข้าไปในรูนอย่างนายยังไงล่ะ ใช่ไหม
So I can give this to you.
ใช่ ดังนั้นถ้าผมมีผมจะเอามาให้คุณนะครับ
Yes, that's right.
ใช่ต้องพวกเราคริสตจักรจะตอบแทนความพยายามของคุณอย่างดีเลยแหละ และพวกเรามีเทคโนโลยีที่เป็นมิตรที่เรียนรู้จากยุคสมัยต่างๆ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันรู้ว่าดูเหมือนว่าคริสตจักรจะต่อต้านการใช้เทคโนโลยีใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้ต่อต้านเทคโนโลยีไปทั้งหมดหรอก พวกเราต่อต้านแค่เทคโนโลยีที่อันตรายเท่านั้นแหละ
What kind of green technology?
เทคโนโลยีที่เป็นมิตรคืออะไรล่ะครับ คุณจะเห็นว่าส่วนใหญ่มันเป็นเมล็ดพันธุ์พืชพิเศษใช่ไหมล่ะ เราสามารถแชร์พวกมันให้กับคุณได้นะ เมื่อคุณนำ disc มาให้กับเรา คุณรู้จักวิธีการเพาะปลูกไหม รู้อะไร ล่ะ เอาอะไรไปรู้
Oh dear. You should ask your neighbor.
คุณจะถามเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าเอมิลี่นะ เกี่ยวกับการทำฟาร์มอ่ะ แล้วก็ตอนนี้ผมจะขอรับ disc แล้วก็มอบเมล็ดพันธุ์เริ่มต้นให้กับคุณแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนำ disc มาให้กับพวกเรา พวกเราก็จะมอบเมล็ดพันธุ์ให้กับคุณ คุณกำลังจะทำให้โลกนี้ดีขึ้นนะ หมายถึงถ้าเราแบบนำ disc ที่เป็นเกี่ยวกับข้อมูลที่เกี่ยวกับการล้างโลกหรือภัยพิบัติมาให้เขาอะครับ เขาก็จะนำเมล็ดพันธุ์เป็นการตอบแทน แล้วก็เขาก็บอกว่าเออเราก็มีส่วนแบบช่วยให้โลก แบบไม่ต้องเจอกับภัยพิบัติอะไรพวกนั้นมั้งครับ ถ้าผมแบบเข้าใจไม่ผิดนะ โอเค โอเค ได้ cotton seed cotton seed ก็คือ น่าจะเป็นใช้ทำผ้าแน่นอน ถ้าผมแบบเดาไม่ผิด ก็ตอนนี้เราต้องไปที่ rune เพื่อเราจะ dry rune นะครับแล้วเราจะนี่นะครับ เราจะต้องสร้างไอ้ bridge หรือว่าสะพานกับตรงนี้ copper blade ที่ว่ามันต้องใช้ copper มากๆ แน่ๆเอ้ผมลืมไปแล้วว่าแบบไอ้สะพานมันใช้ copper เท่าไหร่อ่ะแต่เรา
เปิด90หรือเปล่าวะหรือว่า60อันนี้น่าจะใช้15เลยมั้งเนี่ยอันนี้น่าจะใช้60แล้วก็90มั้งถ้าผมจำไม่ผิด เหมือนเมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆอ๋อไม่ใช่ เฮ้ยเรามี3 point เราเอาอันนี้ดีกว่า Greater ก็คือ Mastery of Pickaxe อ๋อมันจะช่วยลด stamina ที่เราใช้ในลด stamina ที่เราใช้ pickaxe นะครับเพราะเราตรงนี้เรากำลัง อยู่ในช่วงเก็บรวบรวมทรัพยากรแล้วว่าเราลงตรงนี้ดีกว่าแล้วไอ้ fighting นี่น่าจะในอนาคตมั้งไม่ถึงในอนาคตที่เราแบบเล่นไปไกลกว่านี้ตรงนี้ก็เอาเก็บทรัพยากรก่อนดีกว่าเราจะได้แบบเก็บทรัพยากรได้แบบมากๆโดยการใช้พอยแค่นิดเดียวโอ้เอาทีละ20โกบ้าบอคอแตกนี่มันมาไถ ป้ายมันไถเงินเรา20โก อ๋อไม่มีเนี่ยไม่ว่าหลุมที่เราขุดตอนนั้นมันยังอยู่เฮ้ยมันต้องกดอะไรนะครับที่เราเจาะคือ pickaxe เราอยู่ตรงไหนอะตอนนี้ เฮ้ยเราหนักหรือเปล่าว่าทำไมเราเดินช้า คือไอ้แร่พวกนี้มันจะสุ่มมาแล้วครับทีแรกผมคิดว่าแร่พวกนี้มันจะมีตามแบบถ้ายิ่งลึกมันก็จะได้แร่ดีแต่แบบเหมือนกับว่ามันสุ่มหรือเปล่าครับเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้อะไรเลยนอกจากทรายผมว่ามันต้องมีแบบเทคนิคการขุดแน่ๆ คือตอนนี้เราขุดแบบมั่วมากมายอะก็คือที่นี่คือที่ไหนวะนี่เฮ้ยเราต้องกลับแล้วทุกคน เพราะว่า อะไร เพราะตอนนี้เราไม่เหลือพลังงานแล้วยังไงล่ะเฮ้ยมันต้องมีเทคนิคในการขุดดิมันขุดมั่วแบบนี้ไม่ได้อะ ไม่เจออะไรเลยมันขุดยังไง แต่ตอนนี้นะเราคิดว่าเรานำ Data Disk ไปให้กับลีก่อนดีกว่าทำยังไงถึงจะปลดล็อกอ่ะอ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไง เฮ้ยแล้วก็แล้วค่อยก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัพ Advanced Mining ตอนนี้เราได้ Data Disk โอ้โห5แผ่นเดี๋ยวเราเอา Data Disk ไปให้ลี ลีอยู่ไหน เอ๊ะบ้านลีอ๋อนี่ไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
Hey! Oh, right.
โอ้จริงด้วย คุณควรจะรู้จักประชาชนทุกคนที่อยู่ในเมืองนี้นะ เพื่อตัวของคุณเองอ่ะ ก็ตอนนี้ผมได้ทำ list รายชื่อของเจ้าของโตในเมืองนี้ทั้งหมดให้กับคุณ คุณควรจะไปแนะนำตัวเองกับพวกเขานะ
เออโห quest ยังไงล่ะ เราต้องไปหาเขาเรียกว่าอะไรครับเราต้องไปร้านแต่ละร้านแล้วก็แนะนำตัว
ยินดีต้อนรับผู้สร้างตัวน้อย ฉันขายพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ร้านของฉันอ่ะ แล้วก็ ถ้าคุณต้องการพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแนวแนวผู้ชายแล้วก็คุณก็น่าจะรู้นะว่าจะพบผมได้ที่ไหนอ่ะ
And since I'm
และเนื่องจากผมก็แบบ so manly มากนะ ผมก็เลยจะมอบสิ่งนี้ให้กับคุณเพื่อเป็นการสตาร์ทโต มอบอะไรก่อน hat เดี๋ยวนะ hat wood ไม่ มันอ่านว่าไงนะ มันเกี่ยวอะไรกับ manly โบ มันไม่เกี่ยวอะไรกับ manly เลย อะไรของเธอ เอา ปิดไว้ก่อนอะจริงๆเรามี quest ตรงนี้นะครับ The Fishing Rod เหมือนกับว่าเดี๋ยว เราจะต้องมา ได้รับเบ็ดตกปลาตรงนี้ดรชู
Hey, welcome to Portia. I'm pretty
โหแล้วคือเราเปลี่ยนมุมพูดกับดรชูไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่โพเทียนะฉันเป็นหมอเพียงคนเดียวของที่นี่เนี่ยแล้วก็ถ้าคุณต้องการที่จะรักษาหรือว่าซื้อของที่เกี่ยวกับการรักษาให้มาหาฉันนะแล้วก็นี่เป็นของขวัญต้อนรับนะเดี๋ยวเข้ากิมโอเคดรชูมีใครอีกใช่ก็ได้มา
Hey,
แจ
now that you're part of our gossip team.
มิสเตอร์เอตอนนี้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของ ทีม Gossip แล้วคุณต้องบอกฉันมาว่าคุณได้ ชุดมาจากไหนแล้วก็ทำยังไงถึงได้มา เราไม่ต้องคุยกับโซเนียหรอ อ๋อ คือจริงๆเราต้อง เข้าไปข้างในนี้เพื่อไปแนะนำตัวแต่ตอนนี้เราเข้าไปไม่ได้เพราะมืดแล้ว เอ๊ะหรือว่า เราค่อยมาพรุ่งนี้ดี ตอนนี้stamina กับของเราเต็มอะมันทำให้เราวิ่งช้าใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เรากลับไปบ้านก่อนดีกว่า โอเค เรามาคาบกันก่อนดีกว่า ครับ1 วัน แม่เจ้า ใช้เวลาทำ1 วัน โอ้โห นานไปไหม ใช้เวลาทำ1 วันเพื่อใช้เวลาทำนานไปวะถ้าเรากดตรงนี้มันคือ มันจะยกเลิกทิ้งใช่ไหมครับ แล้วก็ของที่เราใส่เข้าไปก่อนหน้านี้มันก็จะไร้ความหมายดิไม่น่าเลยวะเราไม่น่าแบบรีบ เอ๊ะ จริง ๆ มันก็ยังไม่ได้เอาใส่หรือเปล่า เราลองมาทำไอ้ตรงนี้ก่อนดีกว่า Cutting Civil Cutter Civil Cutter มันคือเอามาทำ Copper Blade นะครับ ที่ quest เมื่อเช้าเราต้องใช้ Stone Brick 5 แต่ก่อนอื่นเรามาทำไอ้ตรงนี้ก่อนดีกว่า เราต้องเพราะว่ามันคาบช้าเพื่อไอ้พวกนี้เราขายทิ้งได้ไหมครับเนี่ยแสดงว่าเราต้องนอนเลยดิเออนอนก็นอนมา ชึบ confirm sleep โอเคเราตื่นมาแล้วกับของที่เต็มตัว โอ้วันนี้เป็นวันฝนตก โอ้คือตอนนี้เราต้องหาที่ขายของก่อนอะมันขายของตรงไหนอะ พิงกี้ เออโหมันเปิด8 โมงอีก ตอนนี้กี่โมงอะ7:54อ๋อนี่ไงไปขายให้หมดอ๋อนี่ด้วย ขาย อะไรอีก อันนี้เป็น Mountain Model ขายให้หมด ได้พอแล้วมั้งครับ มีกล่องไหมอะนี่ไง โอเคเราซื้อดีกว่า ซื้อได้อันเดียว อ๋อ มันบวก stamina ด้วยนี่หว่าไอ้พวกนี้ใช่บวก stamina 2บวก stamina 5อ๋อเฟอร์นิเจอร์สามารถที่จะบวก stamina เราได้นะครับ แสดงว่าอันนี้คุ้มสุดเลย บวกตั้ง15เอ้ยแล้วทำไมของมันก็เต็มตัวเหมือนเดิม
Hey there, I'm Chiwa, the small.
เฮ้ยพวกฉันชื่อว่าอะไรนะครับ อ่านว่าคิว ฉันเป็นน้องชายคนเล็กของกูลฮูรุฮูรุใช่ไหมครับพวกเรามี7คนอ๋อเขาคนคนนี้คือคนที่7นะครับเพราะเขาบอกว่าเขามีพี่น้อง7คน ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าที่คุณจะชินกับมันหมายถึงเมืองนี้ใช่ไหมครับมา fishing rod
Hey, you're the new builder.
เขาบอกว่าเฮ้ยคุณคือ New Builder ใช่ไหม ฉันชื่อ QR ซึ่งจริงๆเขาแนะนำไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับ ฉันรักในการตกปลา แต่มันมีปลาตัวใหญ่ทำให้ เมื่อวานมันมีปลาตัวใหญ่ทำให้เบ็ดของฉันหักอ่ะ คุณสามารถที่จะทำอันใหม่ให้ฉันได้ไหม ต้อง ชัวร์
Oh, thank you.
Thank you สรุปก็คือเราต้องทำเบ็ดให้เขาหนึ่งอันนะครับ แต่ตอนนี้นะ ตอนนี้เราต้องกลับบ้านก่อน อ้าว ไม่ใช่ ผิดทาง เอ้ยแล้วทางกลับบ้านเราอยู่ตรงไหน ตรงนั้นใช่หรือเปล่า คนในเมืองนี้ถ้าฝนตกเขาจะสวมหมวกที่เหมือนร่มนะครับ <laughs> เออ ไม่มีร่มมาแต่เขาสวมหมวกแทน เดี๋ยวนะ ทางกลับบ้านอยู่ตรงไหนนะ ถูกแล้วถูกแล้วมาถูกแล้ว ตรงนี้เราต้องเอาเฟอร์นิเจอร์ไปวางที่ตรงบ้านก่อน แล้วก็เก็บของ เราจะได้วิ่งเร็วๆสักที ตอนนี้ของเราเต็มตัวเราก็เลยวิ่งช้าชึบ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้เพื่อมาทำไอ้ที่คาบของนะครับ วางตรงไหนดี วางตรงใกล้ๆกับที่นอนตรงนี้ชึบ เอาเก็บก่อนเพิ่มเก็บนี่เก็บ เก็บเก็บ เก็บให้หมด แค่นี้ แล้วก็ไปวางอันอื่น ตรงนี้ชึบผมสามารถวางหินได้ นี่ <laughs> ตลกจัด เดี๋ยวเราเอาเก้าอี้วางตรงนี้นะครับชึบได้แล้วก็เดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้ดีกว่า เอามาทำที่วาง ไม่ใช่ เอามาทำที่คาบของอ่ะตรงไหนอ่ะ อ๋อ คือการหลอมแต่ละครั้งมันใช้ต้นไม้หลอมด้วย โอ้โห เราก็คิดว่าหลอมแบบไม่ต้องใช้กิ่งไม้นี่มันใช้กิ่งไม้หลอมด้วย ตัดให้หมดเลยแบบนั้นอะยูนิสอ๋อ ต้นไม้อันนี้มันต้องใช้ axe ที่ดีกว่านี้ Better axe อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ เราได้เบ็ดมาแล้วเราก็เฮ้ยไม่ใช่ดิ ตอนนี้เราต้องสร้างเบ็ดให้กับคิวอ่ะแต่ก่อนอื่นเราต้องตัดไม้ก่อน ที่เรา level up เราต้องทำยังไงถ้าเรา level up นี่โหได้ขึ้นได้แค่พอยเดียวเองอ่ะขี้เกียจตัดละมาสร้างเครื่องดีกว่าชึบนี่ stone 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 stool เหรอ stone stool เอ้ยเดี๋ยว เราสร้างได้นี่โอ้โห แล้วเราไปซื้อทำไมก่อน คือเราสร้างได้นี่ไอ้พวกเมื่อกี้อะแล้วเราซื้อทำไมก่อน เราตกเป็นทาสการตลาดแล้วนะ มา5อันก่อน โหลดใช้ ไวคัตตอนจะไปหาจากไหนได้ stone แล้ว you need wood เอาไป โอเค นี่ก็วางข้างๆกันนี่ไง มา stone อันนี้ คาเฟอร์ อะไรอ่ะครับ ร้อยอ๋อเราต้อง ใส่ไม้ลงไปแล้วก็ถึงจะคราฟได้นะครับ ใส่ได้ครั้งละ20อัน นี่ก็ stone brick ก็บาอีกสร้างอีกสักอันมาเอาไป ชึบวางไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เอาไปสร้าง รู้แล้วลืม stone brick เอาอีกสักอันไหมครับแต่เราต้องสร้าง grinder นะเราอย่าลืมว่าต้องสร้าง grinder ไม่ใช่ grinder civil cutter ไม่ใช่ stone brick เรายังไม่มี stone brick เราสร้างเครื่องนี้ก่อนโยนลงไปปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม เรียบร้อยมาเราย้ายไม่ได้ไหมเนี่ยอยากให้เครื่องมันอยู่ตรงกัน20 confirm stone brick 10อัน เรียบร้อย โอเคตอนนี้เราก็ว่างแล้วก่อนอื่นเราคิดว่าเดี๋ยวเราไปแนะนำตัวกับพวกร้านค้าดีกว่าแล้วก็ค่อยไปขุดแร่ ถ้ามันยังไม่ค่ำนะเก็บร้อย ชึบ ตอนนี้กี่โมงตอนนี้กี่โมงโอ้โห5 โมงแล้วจะทันไหมเนี่ยแนะนำตัวกับร้านค้าทำไมเราเดินช้าจังเฮ้ยดีเจงโก้
Oh, a new
ผมดีใจเสมอนะที่เห็นคนหนุ่มสาวย้ายเข้ามานะถ้าคุณต้องการเครื่องดื่มแล้วก็มาที่ร้านของผมได้นะ ประมาณนี้มั้งครับเหมือนเขาเป็นร้านขายน้ำผลไม้นี่ไงดีจังโก้เป็นคนขายน้ำผลไม้ ต่อไป ร้านนี้สินะ construction เอ้าปิดแล้วตรงไหนอีกอะโหไกลว่ะเป็นฟาร์มกับเราไปขุดแร่ก่อนแล้วก็ฟาร์มพวกนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปที่ของเราซึ่งบาดันรูน เฮ้ยซื้อ นี่ขายเฮ้ยมัน ใครมันมาขายตรงนี้ใครซื้อก็ได้ปะนี่คนขายวะผมเพิ่งเห็นว่ามันมีการขายของตรงนี้ได้ด้วยซึ่ง มีไหมไม่มีแล้วโอ้มัน ต้องมีวิธีขุดดิผมไม่ขุดมั่วหรอก เฮ้ยเราได้เรื่อยๆว่ะ โอ้ โหยิ่งขุดยิ่งได้ เราไม่มี stamina แล้วเราคงต้องกลับแล้วแหละตอนนี้ 5 ทุ่มแล้วโอ้โหแล้วฝนก็ตกหนักเลยนะเอ๊ะหรือว่ามัน รู้สึกมันตกหนักขึ้นไหมครับ เมื่อกี้เหมือนตอนที่เรามาครั้งแรกมันเหมือนไม่ ไม่ได้ตกหนักขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมรู้สึกไปเองโอ้เกมนี้เขาทำละเอียดดีนะ มีแบบพอฤดูฝนทุกคนก็จะ ใส่แบบหมวกกันฝนกันด้วย <laughs> แต่ไอ้ตรงนี้เรามันไม่เลยนะครับ ตรงนี้เรามันไม่เขาเรียกว่าไม่อะไร มันไม่เปียกฝนนะครับ ถ้ามันเปียกฝนน่าจะฮากว่านี้แต่เข้าไปเอ้ยกดผิด เฟิร์มนี่ pick up เอ้ย ไม่ใช่ดิ เพิ่มเข้าไป ครับ เพิ่มไม้ด้วย เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวนะ เราได้เครื่องซีวิล เอ้ย ไอตรงนี้เราขายไปนี่ บ้าเอ้ย <laughs> เราเพิ่งขายไป เราต้องเอามาใช้ทำอันนี้ จบแล้ว จะค่อยไปซื้อคืน สร้างเครื่องนี้ได้หรือยัง มี5อัน น่าจะได้แล้วนะ เรียบร้อย เอาแล้วเราจะไปเอา copper blade จากไหนอะ copper blade จากไหนอะ copper blade copper blade เอ้าแล้วเราจะเอา copper blade จากไหนอะ stone brick คูณ5เอ้าแล้วเราเอา copper blade จากไหน อ๋อ นี่ไง grinder ตรงนี้ไง เอ้ย เราดันเอาไอ้ตรงนี้สองอันนี้ไปขายเฉย คือเราต้องใช้มันทำ grinder ตรงนี้นี่ป้าเอ้ย เรามีเงินอยู่ไหมเนี่ย มีบาทเดียว ตายเถอะ เดี๋ยวเราค่อยเอาวัตถุดิบ เอาพวกหินพวกนี้ไปขาย ก็ไปซื้อไอ้ตรงนั้นกลับมา เพราะว่า เหมือนจะซื้อกลับมาได้อยู่นะครับเมื่อกี้ ถ้ามันซื้อกลับมาได้นะ ขอให้มันซื้อกลับมาได้เถอะ เราต้องใช้ โห เราก็ไม่ดูขายแบบขายมั่วซั่วเลย มานอน รีบ confirm Wake up วันนี้หน้าฝนอีกแล้วว่ะ อ๋อ นี่คือหน้าฝน เราต้อง เดี๋ยวนะ เราต้องไปเอาวัตถุดิบพวกแร่พวกนั้นมาขาย แล้วก็เอาไปซื้อของเรากลับมา เฮ้ยหรือว่าเราทำเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า เราทำพวกเก้าอี้พวกเฟอร์นิเจอร์ไปขาย แล้วก็เราก็ไปซื้อพวกที่เราขายเมื่อกี้กลับมา เอาดันขายมั่วซั่วไม่ดูอีก ตายเถอะเฟอร์นิเจอร์ โอ้ iron เฟอร์เวีย ภาพอะไรได้บ้างตอนเนี้ยมากสุดได้2อัน ตัดไม้ใช่ไหมโอเค ไปตัดไม้ก่อน แล้วก็ ไปคาบกล่องไปขาย ลูกขายได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ เอามาคาบเฟอร์นิเจอร์ไปขายดีกว่า เออเราทำอะไรลงไป มา ตอนนี้เราก็เข้าไปในเมืองไปขายของดีกว่า เอ้าไม่อยู่แล้วว่ะ เราจะไปหาจากไหนวะ มันไม่อยู่ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า เราจะไปหาจากไหนอ่ะ ไม่น่าขายแล้วว่ะ มันต้องหาใน Abandoned Ruin อย่างเดียวอ่ะ ก็คือ Abandoned Ruin มันไม่นี่ดิ เขาเรียกว่าอะไร มัน ไม่ refresh มันไม่ reset อ่ะ มันไม่ reset พวกที่อยู่ข้างในอ่ะ มันเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนจะ reset หรือเปล่า เติมได้เลย วันนี้ไง ขอให้ได้ทีเถอะ พุทเราต้องการพวกนั้นคืน ว่าเอยเราขายไม่ดูอะไรเลยยังไง ได้แล้วหนึ่งอัน เราต้องใช้เท่าไหร่นะครับ grinder ต้องใช้2 2โอเคใช้อย่างละ2เองล็อกเป้าหมาย ปาบ พุดพุด พุด นิดเดียว ไปเจอ อะไร เจอกองอยู่ไหน ต้องอยู่ตรงนี้เอาไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่กล่องอ่ะมันเป็นถ้วยไหจานชาม อยู่ลึกนะเนี่ยอยู่15 เมตร ตรงนี้ เจอแล้วอีกนิดเดียว เอาเจอแล้วนี่ว่ะ โอ้โหได้อะไรเนี่ยได้ glass ได้ glass เราจะไม่ขายของ4 สุ่ม 5มั่วซั่วอีกแล้ว ของมันจะจำเป็นขนาดนี้ ล็อกเป้าหมายโอ้19 เมตร มันอยู่ลึกเกินไปหรือเปล่า19 เมตรเนี่ย นี่ไงกล่องโอเคหนึ่งอัน เราขึ้นมาหรือยังอ่ะเดี๋ยวนะ เราอยู่ตรงไหนนี่ อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว โอเคเข้าใจละ ว่านั้นอยู่ลึกเกิน นี่ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วแบบไม่มีอะไรแล้วจริงๆอ่ะ ว่านี่ไง แค่นี้อยู่แค่นี้เอง จึ๊บไปได้ทินมาด้วย ไง นี่ไง จึ๊บร้อยเอ้ครบหรือยังน่าจะยังน่าจะเหลือ อีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ จึ๊บอยู่ไหน นี่3อ๋อ เออว่ามันเหลืออันนั้นอีก2อันอ่ะ เออตายเถอะ แกน นี่ไง ล็อกเป้าหมาย ขุด เอานี่ไงอยู่ตรงนี้100เราไม่ได้อยากได้อันนี้อะดิเราอยากได้อีกอันหนึ่งอะเราขายไปอะ ขอให้แบบเจอเร็วๆเถอะ10 เมตรไปลุย เอาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ยังไงล่ะอ๋อได้อันเดิมว่ะ เราอยากได้อีกอันหนึ่งไม่ใช่อันนี้ สแกนเนี่ย โอ้อันนี้อยู่ นี่อยู่19อ่ะเลยเคยอีก2อันที่เหลืออยู่ลึกกว่านี้อีกอ่ะ เราคงจะต้อง ดื่ม น้ำ ผลไม้ที่ ดีจังโก้ให้กับเราได้แหละ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอ้โหได้โมเมนตัมได้สิละ โอเค น้ำผลไม้มัน defense บวก10โอ้โหไม่เกี่ยวเลย HP โอ้โห ไม่มีอะไรเขียนเขา stamina ได้สักอันคือแบบไม่ได้บวก stamina ให้กับเราเลย ที่ไหนนะอีกอัน นี่ไง ไป18 เมตรไป
ความจริงเราได้เครื่อง grinder แล้วนะครับ ตายเถอะเราดันไปขายทิ้ง ถ้าเราไม่ขายทิ้งเราก็ไม่ต้องมาขุด หาใหม่แบบนี้ นี่ไง เห็นแล้ว เห็นแล้วก็บ้าละไม่ใช่สักอันเลย อยู่ไหนอีกอันอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เอานี่ไง แต่ไม่น่าเราจะหมดก่อนไหมเนี่ยไม่นะ ขออีกหน่อยขอ อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด ขอร้อง อ้าวโห stamina หมดก่อนแล้วครับ เราถึงเวลาที่ต้องกลับแล้วแหละทุกคน อยากได้เครื่อง grinder อ่ะ ไปเรากลับบ้านกันทุกคน ชึบ เอ๊ะอ๋อถูกแล้ว เมื่อกี้คิดว่าเรามาผิดทาง ก็เลยเราเอาทรัพยากรเราไป ใส่ไว้ที่เดิม คอนครับ ไม้ไม่พออีก working อ๋อไม้ไม่พอ ไปเถอะ เราจะไปหาไม้จากไหนอ่ะไม้มันหาจากไหนอ่ะ เพราะเราตัด ต้นไม้แบบ เกือบหมดแล้วอ่ะ ต้องหาอีกอันหนึ่งมา เก็บของ ตอนออก ตอนนี้เรามี stone brick 17มี bronze bar 8ไอ้โต๊ะนั้นมันใช้เท่าไหร่นะ bronze plate อีกโอ้ bronze bar 5 stone brick 12 copper pipe 3ก็ใช้ copper bar 6แล้วก็ตรงนี้ใช้ plank wood 25กลายเป็น plank wood bronze bar เราไม่พอ stone brick เราพอแล้ว เราก็จะสร้างตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยไป สร้างตรงนี้แล้วก็ค่อยมาสร้างตรงนี้ อ๋อ นี่ไง small energy มันใช้สร้าง DD transport ก็คือรถ ทุกๆนั่นเองแล้วก็ค่อยไปเก็บของมาสร้างแล้วกันคิวนี่ก็เป็น water tank ไปงั้นตอนนี้ก็นอนก่อน confirm sleep จบไปแล้วนะครับสำหรับ MyTimeAtPortia ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึง part นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า part หน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก หรือจะมี quest หรืออะไรอีก เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าครับ part นี้ไปละ